เวลานั้นเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่แบบซีซ่าครับที่มีการจัดหามาจากฝรั่งเศส ก็ยิงปูพรมนะครับถล่มพื้นที่ของกัมพูชาแต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยหวังผลฮะ เขาเน้นนะฮะไม่ได้ยิงแบบสเปะสปะยิงมั่วๆยิงซั่วๆฮะเน้นที่อะไรรู้ไหมฮะ รถถังรถหุ้มเกาะ จรวด บี เอ็ม สองสิบเอ็ด พังกันเป็นระนาวแล้วท่านผู้ชมสามสิบกว่าคันตามรายงานที่มาจากสื่อกัมพูชา จนกระทั่งฐานกัมพูชาเนี่ยไม่อาจจะมาประเมินความเสียหายได้ ความเสียหายครั้งนั้นเนี่ยยับเยินเลยฮะ ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามมของไทยเนี่ยสั่งสอนกัมพูชานะครับเอาซะจนที่ว่า สลดหดหูกันไปเลยทีเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นนะฮะจะต้องมีการนำมาพูดกันต่อ ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็อยากจะให้มีการนำเสนอถึง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะระหว่างไทยกับกัมพูชา เป็นเรื่องราวที่มีการเข้ามาปะทะกันหรือ ข้อพิพาททางด้านของดินแดนนะที่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขามีการพูดถึง วันนี้ครับก็จะมีการพูดถึงอาวุธตัวหนึ่งฮะที่มาจากฝั่งกัมพูชา และอาวุธดังกล่าวเนี่ยเหมือนเป็นความภาคภูมิใจเลยฮะ สำหรับฐานกัมพูชา หรือแม้แต่ผู้ที่ชื่นชอบอาวุธของกัมพูชา นั่นก็คือเป็นพวกจรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม ขนาดสามร้อยมม แล้วก็ปืนใหญ่ เอส เอช ศูนย์หนึ่ง อาวุธสองตัวนี้ฮะกัมพูชาเนี่ยเพิ่งมีการจัดซื้อมาใหม่ เป็นอาวุธที่มองว่ามันมีความทันสมัยที่สุดแล้ว สำหรับกองทัพบกกัมพูชา แล้วมันก็เป็นอาวุธที่ต้องนำมาเพื่อชดเชย หรือเป็นบทเรียนนะฮะจากการปะทะกับฐานไทย เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หากว่าเราย้อนไปครับเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในช่วงเวลานั้นครับฐานไทยกับกัมพูชาเนี่ยได้มีการเข้ามาปะทะกัน ใช้คำว่าปะทะกันนะฮะแต่ว่ายังไม่เกิดเรื่องของสงครามเพราะว่า มันไม่ได้ยืดเยื้อแล้วก็กินเวลานานเป็นหลายเดือนหรือว่าแรมปีเหมือนกับสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครน เหมือนประหนึ่งว่ากัมพูชาก็อยากจะปล่อยของ ฝั่งไทยก็ไม่ใช่ย่อยครับ ปล่อยมาเราก็ปล่อยกลับ แต่ว่าการปะทะกันในปีนั้นต้องยอมรับว่า มันมีการใช้อาวุธหนักนะฮะเข้าใส่กัน คือมันไม่ได้เป็นการปะทะอย่างป่าปลายเช่นการใช้อาวุธประจำกายเช่นพวกปืนต่างๆเนี่ยนะฮะเข้าใส่กัน แต่มันเป็นการลั่นพวกกระสุนปืนใหญ่เนี่ยนะฮะเข้าใส่กัน หรือจรวดและลำกล้องเนี่ยเข้าใส่กัน เหตุการณ์เนี่ยมันก็เริ่มต้นในวันที่สี่กุมภาพันธ์นะฮะมันมีการเข้ามาปะทะกันอย่างปะปายก่อน กินเวลานานกว่าห้าชั่วโมงครับ และตั้งแต่นั้นมาครับ ฐานไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็ปะทะกันทุกวันนะตั้งแต่วันที่สี่วันที่ห้า จนมาถึงในวันที่หกนะครับมันมีกระแสข่าวว่าฝั่งของกัมพูชาครับ มีการยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม สองหนึ่ง เข้ามา ที่เคยเป็นภาพข่าวนะจรวดหลายลำกล้องหลายๆลูกยิงฟิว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 เข้ามาหลายๆนัดเนี่ย หากว่าเราย้อนไปนะครับในปีห้าสี่เนี่ยจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยมันก็เป็นความภาคภูมิใจสำหรับกัมพูชา จรวดที่มันยิงออกมาหลายๆลูกเนี่ยดูแล้วมันสะใจดีฮะแต่ว่า ประสิทธิภาพของมันเนี่ย มันต่ำความแม่นยำไม่ได้สูงฮะ จรวดแบบนี้ก็ต้องอาศัยการตั้งค่าเรื่องของพิกัด องศา แต่ไม่มีระบบนำวิถีฮะกัมพูชาเนี่ยก็ลั่นเข้ามาใส่ในฝั่งไทยแต่ว่า ระยะยิงของมันเนี่ยถือว่าไม่ได้ไกลมากครับยังไงก็ไม่น่าจะเกินสี่สิบกิโลเมตรหรอกนะฮะ อย่างต่ำก็ยี่สิบกิโลเมตร แต่ว่าการยิงเนี่ยเขาหวังผลในแง่ของการไปสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับเพราะว่าจรวดเนี่ยมันยิงออกมาหลายชุด คนที่กระทบปัญหา มากที่สุดก็คือชาวบ้านนะฮะ เพราะว่าจรวดแบบนี้นะครับมันก็ไปตกยังที่นา หรือว่าที่ว่างเปล่า ไม่ได้หมายที่จะกินนะครับจุดยุทธศาสตร์ที่ตั้งทางทหารเช่นหน่วยปืนใหญ่เนี่ยไม่ได้กินฮะหรือว่าหน่วยงานทางทหารก็ไม่ได้กิน มันเป็นจรวดที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง เอาเป็นว่า เหมาะสำหรับการสร้างสงครามจิตวิทยาซะมากกว่า นั่นคือความภาคภูมิใจครับสำหรับในฝั่งกัมพูชาที่ต้องการมาเล่นฝ่ายไทย สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นะฮะ จากสหรัฐอเมริกาได้มีการรายงานว่าฝั่งไทยเนี่ยก็ตอบโต้เดือดนะฮะโดยมีการใช้ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม เวลานั้นเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่แบบซีซ่าครับที่มีการจัดหามาจากฝรั่งเศส ก็ยิงปูพรมนะครับถล่มพื้นที่ของกัมพูชาแต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยหวังผลฮะ เขาเน้นนะฮะไม่ได้ยิงแบบสเปะสปะยิงมั่วๆยิงซั่วๆฮะเน้นที่อะไรรู้ไหมฮะ รถถังรถหุ้มเกาะ จรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง พังกันเป็นระนาวแล้วท่านผู้ชมสามสิบกว่าคันตามรายงานที่มาจากสื่อกัมพูชา จนกระทั่งฐานกัมพูชาเนี่ยไม่อาจจะมาประเมินความเสียหายได้ ความเสียหายครั้งนั้นเนี่ยยับเยินเลยฮะ ปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มมของไทยเนี่ยสั่งสอนกัมพูชานะครับเอาซะจนที่ว่าสลดหดหู่กันไปเลยทีเดียว แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นมันก็ต่อยอดมาเรื่อยนะครับจนทำให้การปะทะกันเนี่ยก็ต้องจบลงไป ก็จะมีการมาพูดถึงในปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่ในปี ส องพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนมาถึงในช่วงเวลานี้ครับ กัมพูชาเนี่ยเขาก็มีการเข้าไปเรียนรู้แล้วว่า อาวุธของเขาเนี่ย ไม่สามารถมาต่อกรกับกองทัพบกไทยได้ ปีที่ผ่านมานี้ฮะ พวกเขาก็ต้องการมาปรับปรุงกองทัพของตนเอง นั่นก็คือการไปพึ่งพาอาวุธจากจีนนะท่านผู้ชม หนึ่งในอาวุธที่เขามีความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็อยากจะได้อยากจะซื้อ แล้วมันก็กลายเป็นฝันกำลังใจให้แก่ฐานกัมพูชา หรือแม้แต่ประชาชนชาวกัมพูชาในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือกรณีที่กองทัพกัมพูชานะครับ มีการไปจัดซื้อระบบ จรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ฮะจากจีนก็คือรุ่น พี เอช แอล ศูนย์สาม รุ่นนี้ก็จะมีขนาด สามร้อย มม ฮะ ยังไม่พอนะก็จะมีการไปซื้อระบบปืนใหญ่อัตราจร เอส เอส หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม เหมือนกับฝั่งไทยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ การซื้ออาวุธจากจีนโดยกัมพูชาณขณะนี้ เขาต้องการจะมาสร้างความเหนือชั้นแก่ฝั่งไทย อย่างปืนใหญ่อัตราจร เอส เอส หนึ่ง เนี่ยนะฮะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ก็เทียบเท่าได้กับปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า เขาต้องการจะวัดกันแบบ หมัดต่อหมัด และปืนใหญ่ของจีนเนี่ยก็ถือว่ามีความแม่นยำ ก็ไม่ใช่ว่าจะด้อยนะฮะ เขามีการซื้อมา แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการความเหนือชั้นที่มากกว่าจรวด บี เอ็ม รุ่นเดิมๆที่เขามีครับ นั่นก็คือการไปซื้อ จรวดลำกล้อง พี เอส แอล ศูนย์หนึ่ง ขนาด สามร้อย มม ฮะ จากลำกล้องที่มันเล็ก ตอนนี้ก็กลายเป็นลำกล้องที่มีขนาดใหญ่ ถึง สามร้อย มิลลิเมตร ท่านผู้ชมครับ จรวดแบบเนี้ย มันเคยมีการปรากฏเป็นภาพครับ แล้วก็ถูกเผยแพร่ตามสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ก็เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ภาพดังกล่าวเนี่ยมันก็ปรากฏตัวที่ท่าเรือสีหนุวิลครับ ก็แปลว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ย อาจจะเพิ่งได้รับมอบครับ อาวุธแบบนี้มา แล้วมันก็เป็นความภาคภูมิใจของเขานะ แต่ว่าการจะซื้อกี่ระบบเนี่ยยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะครับ แต่ว่าภาพที่มันปรากฏในวันนั้น มันน้อยมากครับ ที่เห็นเนี่ยมีเพียงแค่อย่างปืนใหญ่อัตราจร เอส เอช เนี่ยนะครับ สอง ชุด แล้วก็จรวดและลำกล้องประมาณ หก คัน นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ แต่ว่ายอดจัดซื้อเนี่ยน่าจะมากกว่านี้ แล้วก็แหล่งข่าวที่ได้รับมาเนี่ยน่าจะมีไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชุดยิงนะครับสำหรับระบบใหม่ดังกล่าวที่กัมพูชาเขาซื้อมา ถึงขนาดที่สื่อกัมพูชานะครับเป็นพวกสื่อรายเล็กเนี่ย เขาก็นำรูปภาพแบบนี้นะนำมาโชว์ อยากจะเล่นงานฝั่งไทยนะท่านผู้ชม ผมจะไม่พูดนะว่าฝั่งไทยจะมีการตอบโต้อย่างไร และผมก็มีความเชื่อมั่นเลยว่ากองทัพเนี่ย เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร แล้วมีอาวุธอะไรจะต้องตอบโต้ครับ นอกเหนือจากนี้ครับขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมและแสดงความคิดเห็นกันเอา กัมพูชามีจรวด พี เอส แอล ศูนย์หนึ่ง เราจะตอบโต้ด้วยอาวุธตัวไหน